ในที่สุดนะคะ เราสองคนแม่ลูกก็มีเล็บฟรุ้งฟริ้ง เอาเล็บเด็กแสนน่ารัก มาแอบใส่นะคะ ไม่อายนะคะ ข้างนี้เนี่ยเก๋มากๆเลยไม่อายนะ ขโมยสีขาวมาทั้งหมดเลยนะคะ
แถมยังขโมยหนูอีกอะ
ขอยืม ใช่ค่ะ ขอยืมของน้องนะโมด้วยนะสีขาวนะคะ ก็กลายเป็นว่าเล็บข้างนี้เป็นสีขาวหมดเลย
จะไปงานวันเกิดเพื่อนทำยังไงให้น่ารักฟุ้งฟิ้งดีนะ
ว่าไงคะน้องนะโม วันนี้จะไปไหนคะ
ไปว่างานวันเกิดเพื่อนค่ะ
ใครอะลูกเพื่อนหนูอะ
ใบบัวค่ะ
อ๋อ จะไปงานวันเกิดใบบัวแล้วหนูต้องการอะไรอะคะทำไมหน้าจ๋อย
อยากฟุ้งฟิ้ง
อยากฟุ้งฟิ้ง ชุดก็ฟุ้งฟิ้งแล้วนะลูก มีฟุ้งฟิ้งกว่านี้อีกเหรอ อยากฟุ้งฟิ้งกว่านี้เหรอคะ งานนี้แม่มีของเด็ด นั่นก็คือชาดาแดน นี่ เล็บปลอมของเด็กฟรุ้งฟริ้งน่ารักนะคะ ยี่ห้อนี้คือได้มาตรฐานด้วยนะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะอ๋อตัวนี้ที่หน้ากล่องเขาเขียนว่า อะไรอะชูชู Kids Nail Tip นะคะ เอาละเรามาแกะกันดูเลย แม่ก็ไม่เคยใช้นะ อันนี้มีคนซื้อมาฝากแล้วเขาก็บอกว่ามีขายในประเทศไทยแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เลยแบบตื่นเต้นอะแกะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ลายน่ารักมากๆ กรี๊ด มีความฟรุ้งฟริ้งของจริง เอาละ
แล้วมันใช้ยังไง
แล้วมันจะติดยังไงอะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวลองแกะพร้อมๆกันเลยดีไหม เอ๊ะอ๋อหรือว่าเขาจะมีกาวติดได้เลยลูก เดี๋ยวลองดูนะ อันนั้นมันเล็บอะไรอะลูก นิ้วโป้งอยู่ข้างบนนะคะ เขาก็จะมีเรียงทุกนิ้วอะค่ะ อันนี้มันหลุดมาบางส่วนแล้วนะ เล็บใหญ่ๆก็น่าจะเป็นนิ้วโป้งนะคะ ก็เรียงมา นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะติดตามที่เขาเรียงมาเลยนะ เริ่มจากนิ้วโป้งนะคะน้องนโมนิ้วโป้งมาค่ะ นิ้วโป้งของเด็กนะคะ หืม เสร็จแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ ไม่ต้องทากาว ไม่ต้องอะไรแล้วเหรอ
มันต้องจับตัวมันเหนียวเหนียว
คือเขามีกาวในตัวนั่นเอง ดึงออกมาก็แปะได้เลยอะ อุ้ยน่ารักจังเลยอะงั้นนี่เด็กๆก็ทำเองได้สิอ่ะเดี๋ยวเด็กๆลองทำเองสิคะ น้องนโมลองแปะนิ้วชี้สิ เอานี่ นิ้วชี้ อ่า ลองแปะนิ้วชี้สิคะ นิ้วไม่สวยเลยเนี่ย ไม่ได้ตัดเล็บอ่ะ ดีนะเนี่ยที่มีตัวเล็บปลอมเนี่ย เล็บก็ไม่ได้ตัดนะเนี่ย เพื่อนๆเห็นละแย่เลย ติดแล้ว เสร็จแล้ว หยิบมาแล้วก็มาแปะอย่างเงี้ยนะ
เป็นสติกเกอร์เลย
ง่ายขนาดนี้เลย อุ้ย แม่ใช้เวลาในการติดเมื่อกี้ไม่เกินสองนาทีอะค่ะ สามารถจะมีเล็บสวยๆแบบนี้ไปงานปาร์ตี้ได้แล้วอะ ไม่ได้ละ งานนี้ต้องแอบ
อะไรอะ
ขอลองหน่อย อุ้ย มันไม่ใช่ไซส์ผู้ใหญ่อะ ดูสิพอติดนิ้วโป้งพอติดนิ้วโป้งเหลือเชียร์ โอ้ย ไม่อยากติดมั่งอ่ะ อ่ะอ่ะ แล้วก็ ลองติดดูอยากอะอยากอะอยากอยากสวยเหมือนเด็กๆอะ ชาแนน ในที่สุดนะคะเราสองคนแม่ลูกก็มีเล็บฟรุ้งฟริ้งเอาเล็บเด็กแสนน่ารักมาแอบใส่นะคะไม่อายนะคะข้างนี้เนี่ยเก๋มากๆเลยไม่อายนะขโมยสีขาวมาทั้งหมดเลยนะคะ
แถมยังขโมยหนูอีกอะ
ขอยืม ใช่ค่ะขอยืมของน้องนะโมด้วยนะสีขาวนะคะก็กลายเป็นว่าเล็บข้างนี้เป็นสีขาวหมดเลยสวยมากอ่ะโอ้ดีใจ
แล้วทำไมไม่เอาชมพูหมดเลยครั้งนี้
ไม่เอาวันนี้อยากแฟนซีบ้างดีต่อใจไม่ต้องไปทำเล็บที่ร้านน่าชอบจังเลยอ่ะแล้วก็เด็กๆนะคะก็คือแบบว่าสมมุติว่าต้องไปเป็นดรัมเมเยอร์เป็นเชียร์ลีดเดอร์ไปงานปาร์ตี้ไปงานแฟนซี สะดวกมากค่ะกล่องเดียวเท่านั้นนะคะได้สองคนเลยค่ะเห็นไหมคะแม่ลูกได้สองคนเลยนะคะถ้าเกิดยิ่งน้องๆมีพี่น้องนะคะก็สองคนเลย ได้สองข้างครบสวยไม่ต้องทาเล็บไม่ต้องทำอะไรเลยแปะลงไปอย่างเดียวแล้วกาวนะคะก็เป็นกาวที่ปลอดภัยด้วยนะคะเดี๋ยวพอใช้งานเสร็จแล้วลอกออกมาล้างมือก็หายละไม่มีอะไรติดค้างไม่มีสารอะไรตกค้างนะคะง่ายมากๆเอาเป็นว่าตอนนี้เด็กๆที่ดูทางบ้านคงจะกรี๊ดหนักแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ไฮจะใส่ข้อความให้กันแล้วกันนะคะว่าสั่งซื้อที่ไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเขียนข้างล่างให้ด้วยว่าเว็บไซต์ที่จะสั่งเนี่ยสั่งยังไงที่ไหนราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะเตรียมตัวที่จะไปงานปาร์ตี้เกี่ยวกับแม่ไหมเนี่ยคือแม่ไปส่งแต่ว่าก็อยากจะฟรุ้งฟริ้งขอไปเปลี่ยนชุดก่อนโอเคไหม <laughs> อย่าทำหน้างงสิน้องนโมลาคุณผู้ชมให้แม่หน่อยสิเพราะแม่ต้องการจะโชว์เล็บ
อย่าลืมกดติดตามน้องนะโมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย